เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่ว่าเธอจะ
แล้วถ้าเปลี่ยนจากไฟเป็นน้ำแข็ง
ก็น้ำแข็งดีแล้วไง
อย่างเดียว เอามาเสริมน้ำแข็งอีกอะ มันก็ไม่ได้แรง
หรือจะน้ำโขง
เสริมน้ำแข็งมีแล้วไงก็ต้องเสริมเป็นธาตุอื่นอีก
อ๋อ
เออ
เอ้ยขับคานไหม ขับเกน
ไม่ยอมกดเลยดิอย่างนี้
จริง
ผมกดคนแรกเลยครับคาน
ก็น่าจะเป็นกูแล้วแหละถ้าพวกมึงบอกขนาดนั้นแหละ
VAR ได้
ไอ้แต่เจปฏิเสธก่อนแล้วก็ไอ้เหี้ย
VAR ได้
พี่บอมชัวร์
ถ้าเปลี่ยนความเสียหาย 10%
ทำไมถึงกลายเป็นกูวะในเมื่อกูคนที่สองอะ
เป็นไฟ เป็นพวกความเสียหายปะทะแทน
อยู่ดีๆก็เป็นคนผิด
แพงลองไปหาดูดิ
แรงขึ้นอีก
ให้คนที่ผิดมันเป็นฉันเอ้ยซอมันไปไหนวะตายไปแล้วบ่เนี่ย
สองแปลง damage แต่อีกอันนึงมันเป็นคีก็แพง
นั่นแหละดิ
น่าจะ
ปลุกเชิญ
ดูไปเที่ยวไหนตอนไหนแล้วมั้งเนี่ยดาวอังคารเปล่าก็ไม่รู้
พอใครไอเลยเนี่ยบอกกูกล่อมลูกตั้งแต่วันเสาร์แล้ว เจอเที่ยวฟิล์มกล่อมลูกเสร็จยัง
ไอ้เผา เผาที่อะไรวะ
บอกว่ากล่อมลูกไม่เสร็จไอสัตว์ กล่อมลูกแต่วันเสาร์จนวันนี้ยังกล่อมลูกไม่เสร็จเลย เดี๋ยวใจบุญเป็นคนเนี่ยบอกอาบน้ำหมาเนี่ยอาบน้ำเสร็จหรือยัง
น้ำไม่หยอกนะ
อาบน้ำไม่หยอง ไอ้โคมาวิ่งไปเล่นฝั่งห้องนอนนะระวังนะ
แบงปิงสอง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 
ไม่ใช่กูใช่ไหม
โอ้ไม่ทัน
มันปิดกระดาษอยู่ใช่ไหม
เมื่อกี้ติดกระดาษอยู่
เฮ้ยใครทุบอะไรวะ
ไม่ได้ ไอ้ว่าใหม่อยู่นี่ปิงห้าไอ้ปิงสอง
โอ้โหเฮียแม่ง
โอ้โห
มีคนอยู่ยิม ไอ้ไปไม่รู้กะ
แล้วกูทำไงเนี่ย
เว้ยเอ้ย
จ๋าครับ
ตั้งมาโคไว้เหี้ย
มีทหารตีในท่อ แล้วกูจะทำไง
โอ้แล้วโดนกูหันหลังอีก
โอ้โหเฮีย รูนนยิงมา
ผิดแล้วกดจะกด skill ไม่ไปกลายไปเป็นกดยิงเท้าไอ้เหี้ยเละ โดดเข้าไปโดนเซฟเลยเหยียบกลับแม่งเลย
แม่งมีโดนเอ็กโคด้วย Here sit and
ไอ้พวกจีเวลอย่างงี้มันแพงปะ
ไม่รู้
จีเวลหนึ่งกูต้องใช้อ่ะ
ต้องดูมอดอะถ้ามอดตรงทุกอันก็แพง
D feel on me your plan.
ปล่อยแม่งเห่าไปเหี้ยไม่ใช่ ควยคนเราจะพลาดไม่ได้เลยวะ ไม่เคยรู้จักความผิดพลาดเลยเหรอ
ไม่กูงงตรงที่ว่ากูอะไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แบบแค่เพิ่ง30 วิแรกเลยตายห่ากันหมดแล้วไง <laughs> ไอ้เหี้ย เพิ่ง30 วิแรกอะมั้ง
มีตัวใหม่ด้วย
ข้างล่างก็
ข้างล่างข้างล่าง
ได้มึงอยากเห็นกูเวอร์ชันเร็วกูจัดให้
พี่บอมมีที่เจาะปะ ไอ้ไบร์ทไม่ใช่พี่บอม เจาะที่แม่อัน
โอ้ยเหี้ย
โอ้เฮียติดคัสเซิลอีก
เดี๋ยวหัวไม่หมดเลย
ตาแรกกูก็เจออะไรกัน พึบพับพึบพับเลยเว้ย
<laughs>
เออ
อืม ไอ้โหนดเส้นแปลกๆนั่นมันคือ
กูบ้า
passive พี่เหรอพี่อา ซ้ายมือ
ใช่ ที่มันมากับไอ้คลาสนั้นไง
มันมีฟอร์สนะ
รับทราบ โอ้ไอ้เหี้ย ถามจริงยังไม่ติดโล่เลย โอเค อยู่บันไดไปไอ้เจมส์บันไดล่าสุด เป็นอะไรวะ เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหแม่งมุดไอ้เชี่ยมองไม่เห็น ได้ยินเสียงเลย
โอ้โห
ไอ้เคหมกหมาป่าคลั่ง
หมอปลามา อุ้ยเชี่ย
ตกใจอะไรนะเห็นอะไรเลย
โอ้ยเหี้ยเกาะอีกเยอะ
แอดมินกัน
โหหลายตัวเลยเหรอพี่บอล
ใช่ไหม
น็อกโลมากล็อกน็อกโลมากเหลือ10อ่ะ5ตัวเจม ท่อ5ตัวเจม มีบิดด้วยนะ
ปิดไม่น่าทันแล้ววะ
มันไม่ไปลงห้องครัวแล้ว มันมาหาไปเนี่ย
โอ้โห ปาระเบิดไม่โดนเว้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยโผล่ไปคิดว่าไม่จะเยอะขนาดนั้นนี่ว่าเป็นฝูงเลย5 ตัวเจ็บเมื่อกี้เนี่ย แต่น้องโคตรโลอะ บิดมาซ้ายบิเจมบิดมาซ้ายช่วยเพื่อนหน่อย ต้องตั้งโลเดี๋ยวส่ง เฮียอะไรเจมโดนลุม ชิบหาย ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเจมแม่งโดนลุมยำยับเลยเหี้ย
เอายัง
อ้าวเฮ้ยจบแล้วเหรอวะ เชี่ยทุกอย่างไม่งเกิดขึ้นโคตรเร็วเลยอะพี่
<laughs> อย่างรวดเร็วเลยสัตว์
<laughs>
กูโผล่ไปเมื่อกี้กูช็อกเลย5 ตัวไอ้เหี้ย วิ่งเรียงกันมาเลย
ผมปาอิมแพคไม่โดนโล่บิด
มีทั้งบิดทั้งน็อกทั้งยิงแล้วก็ฟิวเหี้ยเต็มไปหมดเลย
ตาแรกแม่งหนักหน่วงเสมอไม่เป็นไรหรอกพวกเราชินแล้วใช่ปะ <laughs> Chaos Accuracy ไม่เปลี่ยนตำแหน่งใส่จิวแล้วมันทำไมวะพี่อา นะ
เผื่อ <clears throat> เผื่อในวงนี้มันมีผลป่ะอันนี้คิดเอง
<laughs>
คิดเองคิดเอง
เชียสลับมืออาวุธด้วย โคตรเดือด 7K อัพแบบ professional
อันเดิมค่าเดิม
ร้านค้ากูไม่มีอะไรขายออกเลยเหรอวะเนี่ยเชี่ยชีวิต
โอ้
ทำไมวันนี้มันหาห้องนานจังวะ
นั่นน่ะสิ ยิ่งดึกยิ่งนาน
อ้าวเนี่ยมันก็ต้องอัพอันนี้ใหม่
ไปเจมส์
ครับ
อยากลองเล่นแคสคอร์สกับไอ้นี่วะไอ้อะไรวะไอ้ออริกอะ
ยังไงอ่ะ
ถ้ามึงช็อตแล้วกูวิ่งชนไง
อือฮึ
ได้ปะวะ
มันโดนช็อตนะ มันไม่ได้โดนตัน <laughs> เรามันยิงสวนมานะ
แอบชนไง
โอ้โหราคาขึ้นแล้วเหรอวะอย่านะ
อะไรอ่ะพี่อ่ะ
มีเดลิเลียม <coughs>
แพงมันตั้งนานแล้วไอโซเลต
อันสีขาว
อันสุดท้ายเลยอะ
อืมอันนี้ก็ใช้เหมือนมอดที่ใช้อยู่อะ
ไม่โชว์เหรอผมก็ใช้
ใช่จะเปลี่ยนสร้อยก็ต้องซื้ออันนั้นใหม่
เนี่ยขี้โชว์นะเว้ย
เปลือง ไม่ได้โชว์จะบอกว่าถ้าจะเปลี่ยนสร้อยมันก็ต้องเปลืองเงินซื้ออันนั้นอีกอันไง
อืม
เออมันต้องใส่ passive อันเนี้ย
บอกไปดิเอาให้เธอให้อะ
<laughs> ตัวเองรวยกว่ากูอีกเหี้ยโยนไว้กูเฉยเลย
อืม
ไปหาดีวายวัน30-40ดีวาย
ห่วยแกไม่เจอแม่งตัวรวยเลยทำส่ง
นะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวช่วยออก101
<laughs> ยังไม่รวยได้ไงแป๊บๆเดี๋ยวเสกเพิ่มมาอีก100เดี๋ยวเสกเพิ่มมาอีก100
เออ
คนจริงไม่ต้องพูดเยอะใช่ไหมพี่เจมส์